ก็จะให้ไปเลยวันนี้เนาะ
จ้าสาธุ
ไปแล้วถึงได้กลับมาอีกแล้ว
จ้าสาธุ
อืม จะได้กลับมาอีกอืมบ้านชื่อสิบหกไห่เลยสักวันจังมาแล้วลูกเด้อ บ้านชื่อสิบหกเอาจังคือเอาจังคือป้าโถมาเกลือเอือมาหลายกระดอกกระเดือเถอะอืม
โอ้หลายครับเต็มคันรถเลยปู่
อืมเต็มขั้นโลกถามว่าโลกขั้นหนึ่งคือมือโขกมือรากมือโขกมือหมานไทยวันชื่อสิบหกมันมือ แต่วันนี้มือ
โอ้มื้อนี้มี
ทำรับมือหนึ่งมือบ่มือจังไรคือมือน้องใหม่มาหอดบาท
ครับผม
อืม ทำรับมือหนึ่งมือได้ยืม
ครับ
แต่ว่าวันที่สิบหกเอาจังคืออีนั่งหลาได้เกินน้องหมอกน้องใหม่ร้ายซึ่งร้ายยางมาถวายนะลูกเนาะ
จ้า
เออทั้งปัจจุปัจจัยมารวมเพื่อรวมฐานคือว่าเป็นบุญกุศลไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อ
จ้า
ชะชงถางบารมีไปเรื่อยๆอืมถึงเวลาเบิกบุญพ่อก็ให้เบิกได้ ถามว่าอีนั่งหลามามือนี่ข้อขึ้นเวทหายว่ามือทำหาโชคหาราบกำลังจะได้ จะได้เร็วๆนี้ไม่นานเกินรอเฮาเฮ็ดเฮาสั่งเฮากระไดแล้วลูกเด้อถึงเวลาบ่มีไผไปแย่งนะอืมบุญไผบุญมันผู้ใดเฮ็ดจังไดได้จังสั่งอืม ในเมื่อได้มากราบคารวะพ่อที่ให้ เออค่าเติมน้ำมูกน้ำมันเพราะว่าแกของมากนักเหลือเกินแล้วยืม
ครับ
เออนักเหลือเกินว่าสั่งแกมาก เอาจังคือไปก่อเติมน้ำมันปะ อืม เอาที่แปดบาทนั่นแหละลูกอืม
สาธุ
สิบแปดบาท
เติมน้ำมันสิบแปดบาทนะลูกนะ ถามว่าพอน้ำมันมันเหมือนสิบแปดคือจังไรบาท สิบแปดคือจังไรพอมันเหมือน เพราะว่าน้ำมันสิบแปดว่าเหมือนได้ลูกมืออยู่นะ
บ่เบิดบ่ปู่
ไม่หมดไม่หมดมือลูกพ่ออยากเปลี่ยนน้ำมันเติมยาฟ้าวเอาสิบแปดไปก่อนเติมสิบแปดไปก่อนนะลูกเด้อ อย่าเพิ่งเติมเยอะฟังเบิ่งหามันขึ้นหามันลง เพราะว่าน้ำมันไม่ขึ้นไม่ลงเลยว่าเสียเอ๊ะ
ครับปู่
แต่ว่ารถพอนี่ขั้นแดงนี่พอเติมเต็มถังได้
ครับผม
เติมน้ำมันเต็มถังไม่มีปัญหารถพอไม่มีปัญหาอืมรถขั้นแดงพอไม่มีปัญหาแล้วลูกเด้อ เติมเต็มถังเลยอืม บ่เคยเมื่อจะเถื่อน้ำมันบ่เคยเมื่ออืมรถขั้นหนึ่งน้ำมันเต็มตลอดแล้วลูกเด้อ งวดคือมาหนึ่งอีกเด้อลืม
สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
คือเอารถขั้นแดงแล้วไปกองฉลากนั่นคือ
งวดสิมานี่บ่ปู่
เอาขั้นแดง อืมร่างไว้ดีๆ
ครับผม
บักเขือเอกเลยร่างให้พอเราได้
ครับปู่
คือให้ร่างบ้านก็เรียกบักเขือเอกมือ
ครับ
อืมจะมีรางวัลให้บักเขือเอกสักสิบเก้าบาทวันนี้นะ
สิบเก้าบาท ครับผม
วันนี้พอซื้อให้ค่าเติมน้ำมัน สิบเก้าบาทเด้อ
ใช่
เออค่าไปร่างรถให้พอนะลูกเนาะอืมได้หรือว่ามือนึกก็ได้หรือได้เด้อเออของอึ้งร่างหล่ะ
ครับ
พร้อมครอบครัวนะลูกเนาะ
จ้า
เออขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชื่อพระขาว พ่อปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญปุ่มเจ้าชื่อเจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องช่วยดลบันดาลให้ครอบครัวของอื้อนั่งหลัง ลูกเดือดเป็นทุกข์ไข่เงื่อนไหลน่องไข่ท่องไหลมากกิจการงานขอให้เจริญก้าวหน้าเร็วเด้อ เฮงเฮงแล้วก็รวยรวยกลับไปอย่าลืมเติมน้ำมันสิบแปดสิบแปดเร็วเร็ว อย่าลืมเด็ดขาดเรื่องนายวันชัย
ครับ
เรียนคุณคุณไปหรือ
<chuckles>
เรียนไป
ไข้เลยจ้ะไข้ขึ้น
ครับ
เออใครเรื่องนะลูกเนาะ
เพราะว่าปู่ไปประจำนะ
โอ้ยเออหาอายุหาว่าไปกันละพอเอ้ยมาเบิ่งลูกเบิ่งเต่ามาเป่าให้เด้อ ให้ช่วงให้เข้าของเนาะมือรักความเชื่อนะลูกเนาะความเชื่อและศรัทธา มันก็เลยเกิดเนาะ
ได้ซื้อหมู่เพิ่นนั่นฝากของมาจ้ะอยู่นำกันนะ
ผู้ใดเชื่อก็จังเกิดได้อืม เอออาเขียนแล้วเดี๋ยวพ่อจะ
จ้า
พินิจพิจารณารายชื่อรายเสียงปากน้องใหม่ชมมากแกงใช้ปากคองงานว่าค่ะ
จ้า
แกงใช้ไก่ได้บ่
ได้จ้า
อืม
มี มีพวงมาลัยนำ
ได้ อืม
พวงมาลัยเก้าพวง
เออพวงมาลัยก็มือว่าลูกโอ้
เก้าพวง
อาพวงมาลัยสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยเทวา เออด้วยบารมีขององค์ปู่ชื่อพระขาวชอยอยู่ชอยร้านให้ มือรูมือกึ่งให้มือโฉกมือราบแล้วลูกเด้อให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขภาระอ่ะ อืม มาดีแล้วแล้วลูกเด้อ เออเฮาได้คือได้สั่งหอยแข้งกันไป แม่ดูได้กินได้ฝากกันมาร้ายชื่อร้ายเสียงเรื่องน้ำเออพ่อก็คือให้โชคให้ราบ ในเมื่อปากเรามาโฉมมา มือหอดคาร้ายพอมือหอดบักคอว่าค่ะอืม
ครับของ
มือร้ายคือระยางบัดมือละยืมน่ะย่าไปไว้ไก่น้ำได้อยู่ใช่ไหมจ๊ะ
<clears throat> ครับ
บอกบักคอว่าได้ร้ายจะไปไกลจะไปกินถ้วยเดียวกันยืมเนอะ
<laughs> ครับ
ยืมน้ำได้อยู่โคกโคกโคกใช้บัดนี้บักเสียอีกไปชวดบัดอ๋อ
<laughs>
<chuckles>
อ๋อเดี๋ยวเอาไปจะหักร้ายพอว่าแต่ว่าคือเป็นบ่อร้ายจะไปกินน้ำกันเนอะ
<chuckles>
ให้กินคนละถ้วย
ครับ
เอาบักข้อบือแค่ถ้วยเอาน้ำตาลใส่ แล้วก็ เอาน้ำปลาใส่บัตรคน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 บัตรบักข้อช้างวันนึกเขาในปากโอ้ แซ่บร้ายดึง
ครับผม
เฮ็ดร่องเบิ่งแล้วบ่เชื่อพอ
ครับ
เบาเรื่องหนึ่งมีคนน้ำลายแตกอยู่ได้
น้ำลายแตกกันแล้วปู่ นาค
คืออยากให้พ่อคืออยากแล้วน้ำลายกำลังถือเกิดเพราะว่าจะยิ้มว่าทำ
นาคน้อยน้ำลายแตกแล้ว <chuckles>
อีนั่งหนักว่าก็ถือว่าคือกันอืมอยากกึ่งว่าทางว่าอืมบักข้อก็เอามาให้พ่อเอาจะคืออีนั่งหนัก พ่อถือฝากไปแล้วลูกเด้อเออทั้งค่าอีหยังเลยน้องมาส่งมามาลูกเนาะ
ครับผม
น้อไม่กับมือน้อคากับมือหลายสิ่งหลายอย่างเยอะถือฝากไป
บักบวบผักกูดก็มีจ้ะ
อืม มีทุกอย่างทั้งบักบวบทั้งฟักกูดมันว่า
มีฮอดต้นไม้มาจากอินเดียว่าซั้น
จ้า
โอ้มาแต่ไก่เถอะเนาะบาดนี้คือว่าได้ไปเต้นวะ
ปู่ <laughs> <laughs>
รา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 ถือว่าเฮ็ดจังคือว่าเนาะก็คือไปปลูกต้นไม้เนาะถือว่าได้เต้นอ่อนต้นไม้ราราราจังคือบ่
<chuckles>
เนาะ
ครับ
เขาว่าประเทศอินเดียเต้นดีนะใช้พูดแล้วแล้วแล้วเขาว่าจังคือได้บักเสียเออคือ
ต้นหยังเกาะแม่ตุ้ย
ครับปู่
เป็น
ต้นหยังเกาะครับ ต้น
<laughs>
ยางอินเดียครับ
ยางอินเดียจ้ะ
ต้นยางอินเดียซั้นปู่
บ้า
งามงามปู่
ยางอินเดียแล้วก็ อั่น เสน่ห์จันทร์แดง
ป้า
<chuckles>
แล้วก็
มือหอดขันเงือพอ
กล้วยด่างปู่ก็ได้บัดนี้
กล้วยด่างก็เอามาให้ถวายปู่จ้า
หลายสิ่งหลายอย่างมันบอก
เก้าต้นจ้ะ
ครับผม
พุ่ม
อืม เก้าต้น
เป็นสิริมงคลทั้งนั้น
ครับผม
มือแต่สิ่งดีๆเอามาให้
<chuckles> นากน้อย
โอ้ เอามาให้
นากน้อยย่างก็ต้องเต้นก่อนล่ะปู่ <laughs>
อืม
เอาก็คือต้องให้รางวัลได้บักเขือเออบ่ให้บ่ได้เลือกเกินมาต่างว่าไก่
ครับปู่
ครับผม
ครับ
ฝากไปให้หมู่ให้พวกให้เขาได้นั่งไว้ลูกเด้อ
จ้า จ้า
เขียนแต่โตมันออกเลย
ครับผม
อืม
ฝากไปสิบเจ็ดบาทไปให้มันเร็วมันด่วน
สิบเจ็ดบาทอ้าวปู่ใจอ่อนจนได้
สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดไปให้มันเร็วถ้าลูกไป
ครับพี่น้อง ครับ
เอาไปเกะไข่โคกคนแล้วลูกเด้อ
จ้า
สิบเจ็ดนะ มือชื่อนี่ชื่อเดียว คักในเราสิบเจ็ด เข่งบ่ลืมเข่งบ่
เข่งครับปู่
อืม เอาเข่งแล้วนะลืมนะ
ครับผม
อืม ให้มันได้สั่งแล้วนะลืมนะ
ครับ ให้มันได้สร้างโลดปู่
จะได้สร้างอืม เท้ากูเวงอืม เท้าเวทสุวรรณ เร็วๆนี้องค์ที่สองอืม หูจักบ่องค์หน้าชื่ออืม
องค์หน้าเทพแม่นบ่ปู่
องค์จำลองนั่งแล้วอืม แล้วก็รู้
ครับผม
บาถือได้คือไหมอืมทำตามสัญญาอีร่างหล่าคือตามสัญญาครับพออืม บ่ลืมแม่อืม บาถือออกบ่ รุ่นกัน นวดในรุ่นกัน เอาข้อบักเชื้อเอกกับเชื้อยืมประกันเออ
ครับผม
ประกันท้องหัวคนนึงมา
ครับ
มันบ่ประกันหัวเดียวนะ ด้วยบารมีองค์ปู่ ท้าวเวสสุวรรณ ประทานโชคลาภให้ลูกให้ร้านได้คือได้ขาดร่วมบุญกันไปแล้วลูกเด้อ เออ คอยกินคอยทานมือหน่อยคือตามหน่อยไม่เป็นไรนะลูกนะทำบุญขอให้เกิดจากจิตขอให้เกิดจากใจขอให้บารมีองค์ปู่ชีปะขาวช่วยปกปักรักษารักษาลูกหลานบ้านเมืองให้รู้ชุ่มกินดื่มแล้วลูกเด้ออย่าขาร่านฟันแทงกัน อย่ามือไก่อกุศลต่อกัน อย่ามือไก่อคติต่อกัน อย่าให้ม่านมาขอบงำแล้วลูกเด้อเพราะฉะนั้น ลูกร้านให้หักกันไว้
ร่วมกันเป็นตัวนี้ ฟังปู่สิมา
อันใดเห็นสมควรก็จังเฮ็ดอันใดบ่สมควรก็จะไปเว้าไปจ้า ทุกสิ่งทุกอย่าง มือขึ้นมาแล้วก็มือขึ้นไป อืม เดี๋ยวแต่ว่าพ่อไม่เตือนนะลืมนะ
ครับ
อืม ทุกสิ่งทุกอย่างต้องสร้างด้วยบารมีนะลูกเด้อ
ครับผม
ตามไหนที่บารมีเราไม่มีตามไหนที่บารมีเราหมดอืม เราก็ต้องพิจารณาตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาได้ด้วยบารมีบ่แม่นอยู่ซื่อๆบ่เฮ็ดบ่สร้างบุญจักเทื่อคือให้มีบารมีคือเขามันเป็นไปไม่ได้เนาะลืมเนาะ
ครับ
เออคนบารมีสูงก็จะสร้างไปได้เรื่อยๆ สำหรับคนที่ไม่มีบุญบารมีสร้างไปก็ไม่เสร็จอืมเนาะ
ครับ
เข้าใจเนาะลืมเนาะ
ครับ
เออถึงไม่แข่งก็พอก็ลืม
บ่ครับ
คือของน้ำแข่งก็พอบ่ลืม
บ่ครับ
บ่ว่าคือของน้ำแข่งอืม
<laughs>
โอ้น้ำพอบ่ทันก็ลืมโอ้
โอ้
อืม
บ่กล้าดอกปู่ <chuckles>
เออต่างไหมคือพ่อไม่แข่งอืม
ครับผม
คือได้คือกับพ่อคือของน้ำแข่งครับช่างกึ่งบ่แข่งว่า
ครับ <chuckles>
เออก็คือใครก็กันดูได้เนาะอืม
ครับ
ช่างคือว่าถือใจพ่อพ่อไรออกแล้วนะ
ครับ
คนไหนทำงานไม่ดีอืม ไปไกลๆเพราะว่า อืมมันเป็นจังขันนะ
ครับผม
ทำงานต้องทำงานอืมให้มีคุณภาพเข้าใจไหม
ครับ
บ่มันเฮ็ดลวกลวกนะเฮ็ดงานบ่มันลวกผักกระเดานะ เออบ่มันเฮ็ดง่ายๆนะอืมแม่นบ่ลืมอืมอย่าว่าพอหมูนะพอบ่มันหมูนะ
ครับ <laughs>
แม่คู่นั่นแหล้วหมูว่า คือบ่หมู แม่คู่เป็นหมู คักแน่นะ เป็นหมูก็ต้องค่อยเตือนกันตัว แม่งบอก
ครับ
แม่งบอกลืม
ครับ
จะเป็นหมูรวมร้าน
<chuckles>
เป็นหมูนี่อวยแค่รู้เนาะ
ครับ
มันจะคือจะเริ่ม ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องทำด้วยใจนะลูกนะ
ครับ
ไม่ใช่เอาเปรียบเอารัดกันการทำงานคือการทุกสิ่งทุกอย่างได้ให้พ่อบอกพ่อสอนนะลืม
ครับผม
ให้หูจักเลขนี่ก็เขียนให้มันถือกันนะ
เขียนให้ได้ถูกบ่ปู่
เขียนให้มันถือนั่งแต่โม่คือกัน
ค่ะปู่
บ่ท่านได้เขียนเขียนคือเขียนลงไป
จ้าปู่
เมื่อเจอรูปหน้าจอเลย
ค่ะปู่
โอเคแล้วอืม
ครับ
ว่าพ่อจะให้ช่างอะไร เนาะ
ครับ
คลิปเก็ตคือได้สั่งนะ เข้าใจไหมบอกเชื่ออีก
ครับ
ครับปู่
อืมคือได้ทางนะกับหูได้อวยนี่ละอืม
<chuckles>
เออ
เอางวดสิมาเนาะปู่เนาะ
ว่าว่ามันว่าถึงมาเรื่องว่าวันที่สิบหกนะ
ครับงวดวันที่
อืม
สิบหก นี่ปู่
อืมเอาแข็งแข็งเรื่องเราดื่มนะ
ครับผม
ชมกับลูกร้านอยากเคยจากฉากมาหาพ่อมึงแกเขามาขั้นโลกหนึ่งแล้วดื่มเนาะ
ครับผม ครับ
มาด้วยใจบริสุทธิ์มาด้วยใจ
ศรัทธาศรัทธามาโดนแล้วปู่ครับผม
ใจใช้ศรัทธาหักอีพอได้จังมาอืม
ครับ แม่ตุ้ยแม่ตุ้ยโชคบัณฑิตเป็นเอฟ
ด้วยใจเป็นกุศลได้บุญได้กุศลแล้วลูกเด้อ
ซีมาโดนแล้วครับ ครับผม
ได้บุญได้กุศลอืมบ่เป็นนะงวดว่าหันบ่ถึงไม่เป็นไรงวดนี้เอามามาลูกเนาะ
ครับผม
แค่ตัวมันไม่เป็นไรอืมคือถือได้กินรู้หรออืมน้ำบักเผาจักหน่อย
<chuckles>
บอกแล้วชู้เรื่องได้กินทุกหรอกว่าค่ะ ข้างบ่บอกเด็กว่าได้กินได้เรื่อง
ครับ
น้ำบักเผาข้างเธอก็คือได้ไปบุญเราเรื่องโต
<chuckles>
เนาะ อันนี้ของอื่นนางมากน้อยขอคารวะใช่ไหม
ครับผม ครับ
อาหารมือโขกมือหลักมือโขกมือมันอายุวันนะสุขาภาระขอให้เจริญเจริญเฮงเฮงแล้วก็รวยๆนะอีนางนาคน้อยอืม
อันนี้เอาไปสองถุง สองถุง
จะถือรวยไปใช้ละอืม จะรวยหลายอืมมันถือว่าได้รับใช้พออืม
เดี๋ยว
รวยหลายบ่ดีเลย มีปีกระบินได้ละ
ฮะ
อืม
เห็นบ่
อัน
นี่ไง
ว่าจังไร
เพิ่นปู่สันอันจั่งใดเพิ่นตบหัวให้
เออ เออ
โอ้ ครับ
ว่าจะหายพอตกแล้วว่าถึงไหนลูกนะ
อือฮึ
<laughs> สิสรุป <laughs>
ไป
อ๋อพอมัน
ไปเลย
เอาไปเลยครับเอาไปเลย
ตกจังขั้นดอก
โอ้
ของขวัญครับ
อืม
ของขวัญปู่ของขวัญ
เพิ่นเอาให้
อืม
ปู่ครับ
ของขวัญปู่
โอ้
ครับ
เพิ่นเฮ็ดให้
อือ
ปวดเยอะแล้ว
ให้ใส่เงินมาให้ปู่
อืม
วันที่ สิบหก สิบเจ็ด
อืม
เตรียมถุง
เออแค่เออ
เขียน
ฮะ
มาบักรามมาเขามาลูกมาอืม
เขียนต่างหากเขาสิเอาไปเขาเจ้า เขียนด้วยลายมือ
เออ
เข้า เข้าไป
เข้ามาเข้าไป
มา
ไหมครับเข้าเข้าไป
ก่อน
ครับ
เข้าไปก่อนเออ
เออมาพอถือเป้าหา
ให้พ่อเป่าให้
ให้ช่วงให้เข้าให้มีโชคมี